สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่มีสมุนไพรสำคัญเลยนะคะสำหรับแพทย์แผนไทยยุคนี้จะรู้จักกันดีเลยเนาะอันนี้เขาเรียกว่ากระทกลกฝรั่งนะคะหรือกระดิ่งวัวกระดิ่งทองนะคะใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวนี่มามาให้ดูนะคะที่เราจะเห็นเนี่ยอยู่ตามทุ่งนาหรือว่าตามป่าต่างๆเนาะเขามีประโยชน์นะคะสำหรับใครไม่รู้เนาะเราสามารถกินได้นะที่ตอนเด็กๆเราไปแย่งนกเขากินนะคะแบบนี้เนาะ หวานมากเลยเนาะ แล้วก็ เนี่ยเขาจะห่อหุ้มกันแบบนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะถ้าเอาไปต้มเนี่ยค่ะจะช่วยเรื่องของแก้ไอขับเสมหะได้ด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของเบาหวานได้ด้วยนะคะส่วนใบของเขาเนี่ยค่ะเราเอาไปตำๆนะคะพอกผิวหนังแก้โรคผิวหนังได้นะคะแล้วน้ำของมันที่เราต้มก็สามารถขับพยาธิได้ด้วยนะคะสรรพคุณดีและใครที่มีอาการปวดไมเกรนก็ช่วยได้นะคะนี่คือสรรพคุณของเขาดีมากๆเดี๋ยวลองตามไปดูว่าจะสามารถใช้ในในการทำสรรพคุณในด้าน